สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยในคาบเรียนนี้นะคะ มีใบงานมาให้เด็กๆทำในหน้าที่ เก้าสิบแปด ค่ะ จะเป็นคำที่ประสมด้วยสระเอาะ สระเอาะออกเสียงว่าเอาะ สระเอาะมี เอ อา อะ รวมกันเป็นสระเอาะ มาดูรูปภาพข้อที่หนึ่งนะคะ ในใบงานของเราให้เด็กๆโยงเส้น จับคู่ รูปภาพ แล้วก็คำศัพท์ค่ะ ต่อไป ให้เด็กๆโยงจับเส้นคู่ข้างหลังด้วยนะคะ แล้วก็เอาสระเอาะมาเติมด้านหลังคำศัพท์ เห็ด หอเอะ ดอ เห็ด ผอเอ เพาะ แล้วก็รูปภาพนกกำลังทำอะไรอยู่คะ นก เกาะ กอเอ เกาะ ต่อไปจับคู่จังหวัดตราด มีเงาะค่ะ จังหวัดสกลนคร มีระฆัง แล้วก็เอาสระเอาะมาเติมด้านหลัง ผลอะไรคะเด็กๆ ผลเงาะ แล้วก็เคาะระฆัง ทีนี้เหลือโยงเส้นค่ะ เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำศัพท์ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ ในหน้านี้ ข้อที่หนึ่ง เห็ดเพาะ ออกเสียงตามเลยค่ะเด็กๆ เห็ดเพาะ นกเกาะ ผลเงาะ เคาะระฆัง เมื่อเด็กๆฝึกอ่านเสร็จแล้วคำที่มีสระเอาะให้เด็กๆไปทำในใบงานของตัวเองนะคะ ไปฝึกอ่านสระเอาะ มีทั้งหมดสี่คำค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานให้คุณครูดูหน่อยนะคะ สำหรับคาบเรียนนี้สวัสดีค่ะ